สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ไทยอุบลครับผมแบ่งปันเช่นเคยครับ วันนี้จะพา เก็บทรงเสื้อครับจากไซส์ XXL ครับผม ไหล่ 22 จะให้เหลืออยู่ที่ 19 ครับ แล้วโค้งลงมาเลยครับ ตรง อกจะอยู่ประมาณ 43 ถึง 44 นะครับ อกเสื้อตัวนี้ ใหญ่ อยู่ที่ 48 49 ครับ จะเหลือประมาณ 44 นะครับ 44 แผ่นหน้าก็22 นิ้วครับ ใช้ ชอล์กนะครับจุดๆลงมา เป็นเส้นเผื่อเราตัดง่ายครับ ต่อไปเราก็ตัด ตามเส้นที่เราชอล์กไว้นะครับ โค้งลงมาตรงรักแร้ครับผม สองข้างตัดเหมือนกันครับ ไล่โค้งตามเส้นชอล์กที่เราชอล์กไว้ครับ ตัดไล่ลงมาเลยครับเผื่อเย็บนิดนึง แขนเสื้อที่เราตัดออกเราก็ ตัดตรง เลยตะเข็บมานิดหนึ่งครับ ตัดไล่ลงไปเลยครับผม จากนั้นเราก็ลองมาวัด รอบๆกับที่วงแขนครับ โค้งให้มันสวยงามครับ ลองวัดอีกทีนะครับ โอเคครับ ตกแต่งวงแขนให้มัน สวยงามครับผม กบ เข้าหากันแล้วก็ ให้มันเท่ากันครับ ตรงวงแขนแล้วก็ตรงชาย สองข้างมันเท่ากันครับ ตรงโค้งวงแขนก็เหมือนกันครับ แต่งให้มันเท่ากันครับ แขนอีกข้างหนึ่ง ตัดเหมือนกันครับ ตรงนี้เราเลาะ ออกไปเพื่อ จะเข้าแขนนะครับประมาณสัก 3-4 นิ้วครับ เลาะตะเข็บใต้แขนครับ ครับ เลาะประมาณ 3-4 นิ้วครับเพื่อเข้าแขนได้ครับ นี่ครับมาวัดอีกทีหนึ่ง จากนั้นเราก็ไปเย็บเลยครับ ขึ้นจากเย็บเลย ปากจะปาก เข้าตามที่เรา มาร์กตรงไหล่ไว้ครับแล้วก็จับมา ลงมาถึง แล้วก็เข้าไปตาม แขนครับ ตัดออก นิดนึงครับผมไม่ให้ใหญ่มากครับตรง ตะเข็บ อีกข้างหนึ่งก็เหมือนกันครับข้างนี้เสร็จแล้วครับ ครับ ข้างเหมือนกันครับ เราวางแขนเสื้อตรงที่เรามาร์กไว้ครับ ตรงไหล่ตรงหัวไหล่ แล้วก็วัดลงไป จนสุดครับ เย็บเข้าแขน ที่เข้าแขนเราจะตึง ด้านล่างไว้นิดนึงครับ ใช้มือ ตึงๆไว้นิดนึงครับด้านล่าง ตัวที่เป็นตัวเสื้อครับผมตอนเข้าแขนมันถึงไม่ย่นนะครับ
ร้อนแต่ว่า พัดลมจะไม่มีความเย็น
เรียบร้อยทั้งสองข้างครับ
อยากให้โตอยากให้ตกเนี่ย
ตัดแต่งนิดหน่อยครับ ต่อจากนั้นเราก็ไปผงครับผม ผงแป๊บหนึ่งครับ ผงรอบวงแขนเสร็จแล้วเรามาเข้าข้างครับ จับ ให้พอดีชายตรงชายพอดีกันครับ จากนั้นเราเข้าข้างไปเลยครับเย็บตะเข็บข้างครับ รอยต่อตรงวงแขนให้มันเท่ากันนะครับมันถึงสวยงามออกมา ตัดแต่งตะเข็บข้างนิดหน่อยครับให้มันสวยงามครับ อีกข้างก็ทำเหมือนกันครับ ข้างนี้จะเย็บจากแขนลงมาหาชายนะครับ ต้องแยกรักแร้จับให้มันพอดีกันครับ เย็บไล่ลงไปเลยครับ ตึงข้างล่างไว้นิดนึงครับผม เสร็จทั้งสองข้างนะครับ ตกแต่งข้างนิดนึงครับ
ตรงไหนหนู ยื่นมาเลย
จากนั้นก็ไปโพงครับ เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับมาเย็บ โพงเสร็จก็มาเย็บตรงชายมันครับแล้วก็เรียบร้อยครับ นะครับแล้วก็จะได้เสื้อ ไซส์ L นะครับจากไซส์ XXL 2X ครับมาเป็นไซส์ L ครับ
ใจ
แก้ แบบง่ายๆด้วยตัวเราเองครับ
7,000เท่าไหร่นะ7,025 บาท
ผ่านมากี่เดือนแล้วเนี่ยแบบ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผม
มกรา
กดไลค์
มกราหรือกุมภาวะ
กด Subscribe ด้วยครับ
ก็4-5 บาท
มันไม่